เออคืออันนี้มันภาพสีดำอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงมันมันดำอยู่แล้วอ่ะเออเออกดเข้าไปเลยนะ โอ้ยกดตามที่บอกแล้วกันก็คนมันหล่อเนาะอืม ความหล่อบังบังบังมันเลยสีดำอะเพราะว่าผมความหล่อผมเยอะเกินไปนะครับทุกคนเป็นหมด เลยมอดนี้สาวสาวชอบเพราะว่ามันน่ารักยังไงล่ะ พูดเดี๋ยวเจ็บคอคนมันลอยน้องชายรักตอนโตก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า วายวายมาเอาจริงแล้วขอถอนคำพูดแล้วกันว่ามันกากอะเออมันโคตรเทพเลยไอ้บ้านี่เอาจริงแล้วโหดเกิน ถึงว่าได้อยู่ถึงว่าได้อยู่เลยอยู่ได้อยู่ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะเออก็คนมันเก่งอะเนาะก็ก็ก็เก่งอยู่อย่างเงี้ยเออ หล่อที่ไม่เคยเปลี่ยน <laughs> ฮ่าฮ่า ว้าย กิ้ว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  เก่งอะน้องเก่งโอ้ไม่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 วายตายเอ้ยแต่น้องน่ารักจังกีมีโนโตดีโดเดนะสเตมาได้มากี้ขอจุ๊บหน่อย น่ารักจังคาวาอี้สุดๆไปเลย ผมขอไม่พูดแล้วนะเพราะว่าผมจะเออเอาจริงนะอันนี้เออเอาจริงเอาจังนะเออเอาจริงแล้ว ว้าย จบคลิปไปเพียงเท่านี้กูไนเกิลอาร์ซียู tomorrow ขอบคุณคุณคุณคิดชื่อไม่ออกเกมมิ่งนะครับ อาจจะพูดไม่ชัดขอโทษด้วย อันนี้ก็เป็นตัวผมที่จ่อปืนไปตรง เอฟ ซี นะฮะ ก็ขอบคุณมากครับที่ส่งมา มีชื่อช่องผมด้วยอยากจะบอกว่า นี่คือการปล้น เอาเงินมาเสมอซะอีแก่กูจะเอาไปดูดยาแล้วเล่นล้อเล่นล้อเล่น ขอบคุณมากครับ ผมหล่อไปเดิมอะ ดูดยา
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เสพยาบ้าออกมานี่
คุณยูโน่ด้วยนะครับที่ส่งแฟนอาร์มาด้วยนะครับขอบคุณครับผมก็หล่อเหมือนเดิมคุณก็น่ารักจุ๊บจิน่ากอดเหมือนเดิมล้อเล่น เฮ้ยมาว่ะอันนี้แบบโอ้โหมาเป็นแก๊งเลย มีทั้งคุณคิดชื่อไม่ออกเกมมิ่งมีทั้งคุณคนวาดยูโน่แล้วก็คุณเวลี่แซดด้วยจะว่าหล่อเท่เลย แล้วก็ผมก็หล่อแล้วก็ เอฟ ซี จะว่าหล่อเลยนะหล่อทุกคนน่ะหล่อเหมือนกันเนี่ยอ๋อหมายถึงพวกเราใช่ไหม ไม่หมายถึงผมเนี่ยแหละเอาเอาแล้ว แล้วที่พวกเรายืนอยู่นี่คืออายตัวเองอ่ะเออใช่ผมแค่ให้พวกคุณยืนทั้งท่าเท่ๆเฉยๆเออประมาณแค่นั้นแหละ What do you mean?
คุณเวลี่เซตกันด้วยนะคะ โอ้บาบาบาบอย มามีผมโปรยเงิน แล้วก็มีคุณยูโนชูนี่แล้วก็มีคนแล้วก็คนวาดแดบไปหนึ่งทีแดบไปหนึ่งทีนะก็ก็คนมันรวยเออแต่ชีวิตจริงกูนี่ยังจนเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเออเออมีแต่เงินมีแต่ทองมีก็ข้าวไปโซ่ทองรอรวย ทองเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำหยาบเกินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออ นี่แม่งเหมาะกับเพลงแบงแบงแบงตึงตึงโต๊ะโต๊ะตึงตึงโต๊ะโต๊ะตึงตึงอะไรไม่รู้จำไม่ได้อาหารบ้าพอ